รับเข้าหนึ่งใบครับผม ใบนี้ลูกค้าจองคิวไว้แล้ว คิวทำวันที่ ยี่สิบสี่ แต่ตอนนี้ครับ มันเข้าวันที่ ยี่สิบห้า แล้ว มันเลยวันที่ ยี่สิบสี่ ไปแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราเริ่มทำเลย มันก็คือคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ เช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม อ่ะ เรามาแกะ อย่างกับแพ็คไปต่างประเทศ เย้ โอ้ คลาโดด้วย โอ้โห พี่ครับ หมวกใหม่เลยเหรอครับพี่ โอเค เดี๋ยวขอเปิดแชทดูนะ ว่าใบนี้ทำอะไรนะครับ แต่เดิมๆเลยนะครับ สวย เดิมเลยคือสวยอยู่แล้วนะครับ ควอนติก โอเค น่าจะเป็นตัวอัปเกรดของควอนตัมนะครับ ถ้าเป็นหมวกใหม่เลยครับ ก็เราจะแนะนำให้เคลือบในโปรแกรมของ Super Hydropobric ครับ เพราะว่ามันจะเน้นในเรื่องของ protection นะครับ protect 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 ซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้มีการปรับอะไรมากมาย แต่เน้นที่การลงเซรามิก แล้วก็ขั้นตอนจะเยอะกว่า การเคลือบปกติไปอีกหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าต้องเคลือบถึงสาม layer layer ที่สามเนี่ยสำคัญมาก จะต้องทิ้งข้ามวันไว้นะครับ แล้วจึงลงน้ำยาอีกรอบได้ โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวไปเปิดแชทดูว่าเราจะไปต่อยังไงนะครับ มา ถึงเวลาที่เราจะต้องลงเซรามิกกันแล้วนะครับ Super Hydrophobic นะครับ ลง สาม รอบนะครับ ตัวนี้ครั้งที่ หนึ่ง ตัวนี้ครั้งที่สอง เออ ตัวนี้ครั้งที่ หนึ่ง ตัวนี้ครั้งที่ สอง และครั้งที่สามเนี่ยต้องผ่านจากครั้งที่สองไป แปด ชั่วโมงนะครับ เท่ากับว่าลงคืนนี้แล้วก็อีก แปด ชั่วโมงค่อยกลับมาลงอีกทีนึง เนี่ย เห็นอะไรบางอย่างไหม คือโลโก้เขามีความนูนใช่ไหม แต่เขาเป็นสีด้านไง ซึ่งอะไรที่เป็นแลกเกอร์ด้านนะครับ มันปรับลำบากมากนะครับ แปะผ้าเทป detailing เข้าไปนะครับ ทิ้งรอยอีก ทิ้งคราบอีกนะครับ กว่าจะได้ทำนะครับ ก็ ดูแล้วกัน <laughs> ใบนี้เรามีการปรับด้วย โซแนกนะครับ ศูนย์สี่ศูนย์หก แล้วก็มาจบที่อูโน่เลยนะครับ ก็ได้ความใสแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ค่อนข้างใสมาก ใสกว่า ตอนนี้กำลัง ตอนนี้คือใสกว่ามือหนึ่งที่มา เอางี้ดีกว่า เพราะว่าไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ใบนี้คือไม่มีเลย ไร้ริ้วรอยเลยใช่ไหมครับ สต็อปไว้ด้วยเซรามิกดีๆครับผม สุดยอดแน่นอนครับ ใสสะอาด clean clean งั้นเดี๋ยวมาลงเซรามิกกัน อยากให้ดูที่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ จะบอกว่า ด้วยความที่เขาเหลี่ยมเยอะครับ แล้วเขาดันมีแบบ นิดหน่อยที่อยู่ตรงเนี้ย มันปรับยากมากเลยนะ เพราะว่าแล้วดูดิ ดึดๆอีก ดึดๆ อ่ะ เห็นไหม <laughs> อ่ะโอเค ชิ้นดำนะครับ เราเคลือบให้ด้วย Meguiar's Trim นะครับ ชิ้นดำทุกชิ้นนะครับรื้อแต่ฝาข้างนะครับ นวมไม่ได้รื้อออกเพราะว่ามันเป็นหมวกใหม่ครับผม อ่ะทีนี้การรื้อและใส่นะครับ position ของ shield นะครับ จะต้องอยู่แบบนี้ shield จะปิดสนิทแบบนี้นี่คือ position ที่ควรจะเป็นนะครับ ไม่ได้บอกว่าถูกต้องนะนะครับอ่ะมาดูที่ความใส อุ้ยแอบคุณแอบคุณ top coat ครับ บางทีอาจจะยังเช็ดไม่เกลี้ยงเท่าไหร่นะครับ ความยากของเขาเจ้าใบนี้เลยมันเป็นแบบนี้ครับ ดูนะ หมวกสีเทาสวยมากนะครับ ความยากคือตรงนี้เป็นผิวด้าน เป็นแลกเกอร์ด้านมา ซึ่งปรับผิวไม่ได้ใช่ไหมครับ เราจึงต้องไอ้นี่ไว้ ต้องต้อง wrap ไว้ ต้องเออใช้ detail แปะไว้ พอแปะแล้วลอกออกปุ๊บ ทิ้งคราบกาวครับ sensitive มาก ปรับผิวด้านให้อีกรอบนึงอีก แต่จะมีวิธีและขั้นตอนต่างหากนะ ไม่ใช่ทั่วไปนะครับ และความยากที่สองคือตรงนี้ครับ อ่ะ ตรงนี้นะ โอ้โห ผมกลัวมันจะบินหนีจริงๆเลยชิ้นน้อยๆเนี่ย เนี่ย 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 อย่างเงี้ย Airline นี่ยิ่งออกแบบแบบน้อยแต่มากด้วยนะ กลัวมากนะครับ แต่ก็จบได้ด้วยดีนะครับ ชิ้นนี้ก็ใช้เครื่องตัวเล็กนะครับ ใช้เป็นนาโนปรับนะครับ อ่ะ มาดูที่สปอยเลอร์ คือตอนแรกเลยอ่ะ ไม่เข้าใจว่าสปอยเลอร์คือติดตั้งมายังไง แต่ตอนนี้รู้แหละ สปอยเลอร์คือแปะกาวสองหน้ามาครับ เห็นไหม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 คือพร้อมบินนะครับ ถ้าโดนเครื่องขัดแรงๆพร้อมบินนะ เราก็จึงต้องแยกวิธีขัดอีกต่างหากนะครับสำหรับสปอยเลอร์นะครับ หมวกใบนี้ดูกลมๆเนาะ ดูกลมๆ ดูร่องนี้ อ่า ผมตั้งใจทำให้มันชัดขึ้นสำหรับร่องนี้เลยนะครับ อืม มา พามาดูกับแสง แอล อี ดี นะครับนะค่อนข้างเล่นไฟนะครับ เล่นกับไฟไหมล่ะ <laughs> อืม นะ Quantic นะครับ Airline Quantic เนี่ย น่าจะเป็นตัวอัปเกรดของควอนตัมไหม ชื่อจะคล้ายๆกัน shell หมวกมีความคล้ายกันมากนะครับ ในวิดีโอนี้อาจจะมีคราบ top coat นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ออกอีกหนึ่งครั้ง แต่เราพยายามแล้วนะครับ ด้วยขั้นตอนที่จะต้องสะอาดในทุกขั้นตอนอาจจะมีทิ้งรอยไปบ้างนะครับ ของเข้าใจกันนะ แล้วก็ตัวผิวด้านนี้เราก็ลงเซรามิกให้ด้วยครับผม เหมือนกันกับการดูแลผิวเงาเลยนะครับ โอเค งั้นใบนี้จบไปในโปรแกรม Super Hydrophobic ครับผม เรียบร้อยจบสวยหายเหนื่อยนะครับ ที่เหนื่อยไม่ได้เหนื่อยจากใบนี้นะ เหนื่อยจากคิวทุกใบที่ค่อนข้างที่จะ fix นะครับ เราจะต้องส่งงานให้ทันก่อนสิ้นเดือนในทุกๆใบนะครับ ตอนนี้คิวของเราจะยาวไปถึงวันที่ สามสิบ แล้วนะครับ ได้อีกแค่ใบเดียวนะครับนะ งั้น Quantic ใบนี้นะครับ เป็น grey สีเทา ลัมโบ เรียกว่าเทาลัมโบแล้วกันเนาะ เราปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ